อ่าค่าเดินทางก่อนก่อนเรียกค่าเดินทางมีเรียกค่าถ่ายรูประหว่างทางอีกไม่มีก็เปิดแชทดิพี่
บ้านก็เปิดมาถ้ามีอ่ะมันโคตรตลก
นี่ เปิดถ้าผมโกหกนะขอให้ผมลดความตายเลย
เราถ่ายรูปมาตลอดไปถาม
เขาเปิดเลยเขาเป็นคนเรียกผมเขาเป็นคนเรียกผมให้เขาเปิดเลย
เขาแชทมาเลยมันไม่เคยมีค่าถ่ายรูป
พี่อิวจะไม่มีการแจกลายเซ็นหรือถ่ายรูปนะเพราะโอมาด้วยก็ไม่แจกฟรีถ้ามีต้องจ่ายเพิ่ม
แล้วไหนแสนหนึ่งเหรอ
พอคุยกันปุ๊บผมบอกราคาผมแสนหนึ่งผมยกเลิกทันทีเลยอ่ะแล้วสรุปเรียกหรือไม่เรียกครับ
เหมือนจะจบแต่ก็ยังไม่จบค่ะสำหรับประเด็นเดือดระหว่างบาสผู้จัดงานคอนเสิร์ตและแรปเปอร์ราชาหมาป่า ILLSLIK และอดีตแฟนสาวลิลลี่ค่ะหลังจากที่เป็นประเด็นเดือดกันก่อนหน้านี้ในคืนของวันที่ ยี่สิบแปด มีนาคมที่ผ่านมากลางเวทีคอนเสิร์ตที่จังหวัดนครปฐมจนหวิดวางมวยกลางเวทีหลังจากที่ต่างฝ่ายค่ะต่างออกมาฉะเดือดแฉกันยับกลางเวทีจนทำเอาแฟนๆงงกันเป็นไก่ตาแตกไปเลยล่ะค่ะ และลุกลามบานปลายจนต้องออกมาเปิดหน้าเคลียร์กันกลางรายการโหนกระแสแต่ก็ยังไม่จบค่ะพอล่าสุดเนี่ยทางฟากของบาสเองเนี่ยก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวเดือดอีกแล้วค่ะ ก็เรียกว่าหลังจากที่เป็นประเด็นเดือดฟาดกันกลางโซเชียลและดูเหมือนว่าทางฟากของลิลลี่เองค่ะก่อนหน้านี้เนี่ยก็จะถูกทัวร์ลงชามและคนตาหน้าว่าเธอเป็นคนเรียกเงินเพิ่มและฮุบเงินหลังจากที่เวิร์กกลางรายการโหนกระแสกรณีที่มีการเรียกค่าตัวเพิ่ม หนึ่งแสน และมีการขอค่ารถเพิ่มอีก ห้าหมื่น ค่ะทำให้สังคมคลางแคลงใจในประเด็นนี้เธอจึงต้องออกมาโพสต์กลางเฟซบุ๊กของเธอเพื่อเคลียร์ถึงประเด็นดังกล่าวเพราะไม่อยากให้เกิดความเข้าใจผิดค่ะโดยเธอได้มีการโพสต์แชทที่ทักไปพูดคุยกับทางบาสซึ่งลิลลี่ได้โพสต์ข้อความประกอบเอาไว้ด้วยค่ะว่าไม่ได้มีอะไรเลยทำไมไม่พูดในรายการแบบนั้นรู้ไหมว่าทำคนอื่นเสียหายขนาดไหนหนึ่งแสนเกี่ยวกับค่าตัวของอย่างโอมตอนสระบุรีแต่มาพูดรวมบนเวทีให้คนด่าประสบความสำเร็จไปแล้วไม่ใช่หรองานนั้นเอามาด่าย้อนหลังเพื่อค่าเดินทาง ห้าหมื่น ไม่เคยเรียกมีแต่โอนให้ผู้จัดเนอะไม่ต้องขู่ว่าจะฟ้องเรื่องใหม่เปิดมาเลยนี่แคปแชทตัวเองละจะให้เปิดหมดทุกหน้าก็ท้ามาได้เรื่องไหนผิดจริงด่าเลยไม่ว่าเรื่องไหนไม่ได้ทำมาด่าเอาเงินสดมาขอโทษนะฮะเป็นคนจัดงานพอนะอยากเป็นคนวางงานหมวยดีๆไม่ชอบชอบหวยเดือดและคอมเมนต์ใต้โพสต์อีกค่ะว่าจบกันด้วยดีเท่ากับจงเติมคำในช่องว่างจากนั้นทางบาสผู้จัดงานค่ะได้เข้ามาคอมเมนต์อีกค่ะว่าจบเถอะครับพี่ลี่แค่นี้ผมก็หมดตัวแล้วครับแล้วเด็กๆผมที่มาทำงานยังไม่ได้เงินจากผมสักบาทเลยครับพี่จะมาทะเลาะกับผมเพื่ออะไร ลิลลี่ก็เข้าไปตอบกลับอีกว่าพี่เสียหายคนด่าว่าอมเงินทั้งประเทศทั้งที่ไม่ได้ทำเพราะคำพูดของบาสเรื่องอื่นยอมได้หมดแต่เรื่องแบบนี้มันเกี่ยวกับการยักยอกฉ้อโกงดูไม่ซื่อสัตย์ออกโหนกระแสคนเห็นทั้งประเทศไปสมัครงานที่ไหนใครเขาก็ไม่กล้ารับแล้วมั้งพี่ก็อาจจะไม่มีอาชีพไม่มีคน support หาเงินไม่ได้เหมือนกันนะพอเรื่องนี้มันเกินไปเรื่องอื่นชิลมากนอกจากนี้ค่ะทางลิลลี่เองยังตอบคอมเมนต์ของชาวเน็ตหลังถูกถามว่าทำไมไม่ยอมจบอีกค่ะว่าจะจบได้ยังไงคะผู้จัดวางบอมไว้ท้ายรายการว่าลี่คือคนที่เรียกรับเงิน หนึ่งแสนบาทหรือถ้าเป็นเรื่องที่ลี่เสียหายก็แค่ให้มันจบๆไปอยากโพสต์อีกคนไม่ดีไม่มีสิทธิ์ได้รับความยุติธรรมหรอคะ ไม่จบเพียงเท่านี้ค่ะเพราะดูท่าว่าเรื่องนี้เนี่ยทำเอาลิลลี่เดือดขั้นสุดขอไม่ยอมแพ้โพสต์ฉากผู้จัดอีกจุกๆวันนี้มาบอกแล้วว่าในรายการคือแชทสงกรานต์แชทสงกรานต์มีแค่นี้นะคะลงให้เลยแชทตรงไหนที่เรียกรับเงินตรงไหนเรียกค่ารถเพิ่มแชทตรงไหนที่ว่ามีสลิปตรงไหนที่ว่ามีคนเยอะเพิ่มเงินแชทตรงไหนที่เปิดแล้วต้องสงสารลี่งงมากแชทตรงไหนที่ผู้จัดต้องมาไว้หน้าลี่ save ลี่ทำไมพูดแบบนั้นในรายการจะแก้ไขความเข้าใจผิดให้ลี่ได้กี่โมงคะคุณพูดอะไรคนก็เชื่อขนาดพูดโยงงานมั่วไปหมดคนก็ยังเชื่อเลยแล้วเมื่อไหร่จะพูดความจริงได้คะเมื่อไหร่จะเลิกใช้ท่าทางคำพูดที่มันเกินจริงชี้นำให้คนอื่นถูกเข้าใจผิดเรื่องอื่นผู้จัดถูกน่าเห็นใจจริงๆค่ะลี่ปกป้องเกินไปยอมรับค่ะวิจารณ์ได้เลยแต่ถูกกล่าวหาว่าเป็นคนเรียกรับเงิน หนึ่งแสน บาทคนละเรื่องทุกคนโปรดเข้าใจด้วยนะคะว่ามันเสียหายเยอะมากจริงๆค่ะ ไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะเพราะลิลลี่ยังมาอีกโพสต์แชททางผู้จัดรัวๆพร้อมกับบอกว่าใครไม่เปิดลี่เปิดเองค่ะมั่นใจว่าแชทที่พี่หนุ่มอ่านคือแชทประมาณช่วงแถวๆนี้ซึ่งจำไม่ได้ชัดเจนว่าคือส่วนไหนเป๊ะๆแต่ที่แน่ๆไม่มีการเรียกรับเงิน หนึ่งแสน จากลี่ลี่ไม่เคยเรียกค่าเดินทางไม่มีสลิปแถมช่วงนั้นลี่ไม่ได้ติดต่อกับพี่อิวเป็นเดือนแต่เป็นคนที่มีนิสัยเห็นคนที่ตัวเองรักหรือสนิทสนมเดือดร้อนไม่ได้ชอบเสนอหน้าเข้าไปช่วยจนตัวเองมีปัญหาขนาดไม่ใช่เรื่องของตัวเองยังไปช่วยติดต่อน้องให้จนเขาเอามาบิดเบือนได้ ถามหน่อยค่ะตรงไหนล้อถ้าเปิดแล้วลี่จะมีปัญหาตรงไหนที่ต้องสงสารลี่พูดในรายการเกินจริงมากๆจนคนอื่นเขาเข้าใจผิดกันไปหมดลี่ save คนอื่นๆที่เขาอาจโดนพาดพิงจากแชทที่คุณเปิดให้พี่หนุ่มอ่านลี่ก็กลายเป็นคนน่าสงสัยรักพี่ลี่แคร์พี่ลี่แต่ใส่ร้ายกันหน้าตาเฉยทั้งที่หลักฐานในมือมันก็ไม่มีใครสงสัยท่าทางพี่หนุ่มต้องไปถามพี่หนุ่มนะคะหวังว่าจะจบที่โพสต์นี้ที่เหลือตามกฎหมายลี่ต้องการแค่คนเข้าใจในประเด็นนี้เพราะมันร้ายแรงเรื่องอื่นๆใครผิดว่าเลยลี่ผิดก็ว่าได้แต่เรื่องนี้ขออย่าเข้าใจผิดกันอีกนะคะนี่คือการปกป้องตัวเองเพราะเขาพูดแบบนั้นในรายการย้ำชัดเจนว่าลี่คือคนเรียกเงินหนึ่งแสน แล้วก็ปิดท้ายด้วยค่ะว่าส่วนที่ลี่ปิดไว้คือส่วนที่อาจจะถูกฟ้องร้องนะคะขอโทษโอมด้วยนะที่ถูกพาดพิงขอโทษจริงๆค่ะ ขณะที่ทางบาสผู้จัดเองค่ะก็ได้โพสต์ลอยๆทันทีค่ะว่ามีคนโทรมาว่าฉันนั้นเป็นยังไงสบายดีไหมยังไหวหรือเปล่าต้องทำน้ำเสียงว่ามันไม่มีอะไรทั้งที่มือซ้ายยังปาดน้ำตาตามด้วยอีโมติคอนรูปหัวใจสีดำค่ะ ซึ่งเรื่องราวเนี่ยก็ดูเหมือนว่าจะจบลงแล้วแต่ก็ยังไม่จบค่ะเพราะงานนี้เนี่ยทางลิลลี่และบาสได้มีการขึ้นไลฟ์เคลียร์ใจกันโดยมีปอนออนนิวซึ่งเป็นคนเล่าข่าวดังใน TikTok ค่ะเป็นคนกลางคอยเคลียร์ใจให้กระจ่างในประเด็นนี้ซึ่งบอกเลยค่ะว่าระหว่างไลฟ์เนี่ยต่างฝ่ายต่างเถียงกันจนคนฟังเองก็งงมีการพูดแทรกแล้วก็ถกเถียงกันจนทางคุณปอนเองก็ต้องคอยห้ามทับอยู่ตลอดค่ะขณะที่ทางเพจดังอย่างอรรถรสเองเนี่ยก็ได้มีการสรุปประเด็นเอาไว้คร่าวๆดังนี้ค่ะคุณผู้ชมประเด็นเรื่องค่ารถ ห้าหมื่น บาทเนี่ยลีอ้างว่าพี่อิวพูดเล่นๆกับลีว่าลองเรียกค่ารถจากบาสดูสิให้เรียกกับบาสประมาณ สามหมื่น ถึง ห้าหมื่น บาทลีไม่กล้าบอกบาสตรงๆเพราะกลัวถ้าบาสไม่ให้อิวจะมองว่าบาสไม่ใจลีเลยตัดสินใจควักเงินตัวเองและไปโกหกกับพี่อิวว่าตัวเองบาสใจมากเลยนะเขาจะให้เงินเราเพิ่ม ห้าหมื่น บาทซึ่งตอนแรกลี่จะเอาเงินตัวเอง ห้าหมื่น เนี่ยไปให้ในวันงานและบอกกับอิวว่าบาสให้ค่ารถจุดนี้ลี่ไม่ได้แจ้งบาสนะเป็นการแต่งเรื่องเพื่อเป็นการเอาใจพี่อิวลี่บอกว่าตนอยากให้งานมันเกิดขึ้นแต่ปัญหาก็คือลี่ทะเลาะกับพี่อิวลี่เลยคิดว่าอาจจะไม่ได้ไปงานแล้วเลยตัดสินใจโอนเงิน ห้าหมื่น ไปให้บาสล่วงหน้าเพื่อให้บาสเอาเงินไปให้พี่อิวเองในวันงานพอบาสดูเรื่องบาสบอกไม่เป็นไรเลยพี่เรื่องนี้ผมจัดการเองได้บาสก็เลยรีบโอนเงิน ห้าหมื่น คืนให้กับลี่แต่โอนเข้าบัญชีกสิกรเป็นบัญชีที่ลี่ใช้รับค่าจ้างจากบาสมาตลอดแต่บัญชีนี้อิวเป็นคนถือพอเงินมันกลับไปหาบัญชีที่อยู่กับอิวอิวเห็นเป็นชื่อผู้จัดงานโอนเข้ามาอิวก็เลยยึดเงินไว้ลี่ตกใจและอยากได้เงินคืนจึงรีบขอให้บาสช่วยโกหกให้โดยบอกกับบาสว่าให้ช่วยคุยกับอิวว่าเงินนี้มาจาก TikTok ของลี่แต่ลี่โอนผิดไปที่บัญชีบาสบาสเลยโอนคืนแต่ดันโอนผิดบัญชีอีกทีเพราะตอนนี้ลี่อยากได้เงิน ห้าหมื่น คืนจากอิว ตรงจุดนี้เนี่ยบาสก็เริ่มเอะค่ะและบาสได้มีการพูดคุยกับพี่อิวซึ่งทางที่พี่อิวยืนยันว่าตนไม่เคยเรียกเก็บเงินค่ารถเลยบาสเลยคิดว่าจริงๆที่ลี่พูดมาคือเพื่อกินเงินส่วนต่างนี้แล้วที่ลี่โอนเงินมาให้ตนเพื่ออยากให้ตนเห็นว่าลี่ใจใจแต่ที่มันผิดพลาดคือบาสโอนเงินไปผิดบัญชีพอบาสโอนไปบัญชีกสิกรถ้าบาสโอนไปกรุงไทย ห้าหมื่น ให้ลี่คืนแล้วเงินค่ารถบาสก็ต้องจ่ายให้ที่หน้างานอีก ห้าหมื่น บาทซึ่งประเด็นนี้หลายๆคนก็ยังงงๆเพราะยังไม่เคลียร์แล้วก็ข้ามไปประเด็นเรื่องค่าเก็บเพิ่มอีก หนึ่งแสน บาทค่ะ
ผมไม่ได้ติดใจอะไรตั้งแต่ก่อนขึ้นโหนกระแสแล้วผมไม่ได้ติดใจอะไรเลยแต่ว่าทีนี้
อืมอืมอืม
ไม่ติด
ทีเนี้ยอ่ะมาเรื่องห้าหมื่น
โอเค อ่าทีนี้เอาไปไปต่อเรื่องค่ารถห้าหมื่นนะอ่าทุกคนทีละประเด็นค่ารถห้าหมื่นคือยัง
ที่นี่ อ่ะ ที่นี่พูดเลย
เรื่องห้าหมื่นอ่ะ
ไงเรียกห้าเรียกเพิ่มอ่ะ
มันเป็นเรื่องที่ลี่อ่ะ
เอาฟังฟังขอขอฟังมุมบาสก่อนขอฟังมุมบาสก่อน
มีเรื่องห้าหมื่นอ่ะอันนี้แม่งถึงวันไหนแล้ววะพี่อ่ะดีกันแล้วมั้งดีกันแล้ว
ยังยังไม่ดียังไม่ดีเดี๋ยวพี่ไล่ไทม์ไลน์ให้
บาส ผมไม่รู้ดีไม่ดีอ่ะคือพี่ผม คือผม
น่าจะก่อน
อ่าพี่ลี่พูดก่อนเลยครับพี่ลี่พูดก่อนเลยก็ได้
ก่อนที่จะทะเลาะ
อ่ะงั้นงั้นเอาพี่ลี่ก่อนพี่ลี่ก่อนห้าหมื่นยังเป็นงานเอ่อ
ครับ
วาย โอ ยังเป็นงานยังโอมสระบุรีนะ
สระบุรีใช่ใช่
มันไหลกระทอกอ่ะพี่ปอนให้เขาพูดเลย
ไม่มันมันไทม์ไลน์มันงงจริงๆแบบถ้าให้เรามานั่งนึกเองอ่ะเราจะนึกไม่ออกแบบเหมือนตอนที่อยู่ในรายการอ่ะรีบ
อ่ะ
เอาเอาที่พี่นึกออกเอาที่พี่นึกออกแล้วเดี๋ยวผมจะช่วยนึก
นึกไม่ออก มันมั่ว ไม่เรียกมาไล่ไล่แชทเลยแบบเป็นพี
อ่ะอ่ะ ค่อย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 เคลียร์กันไปทีละประเด็นมันมันจะได้เข้าใจตรงกันว่าเออมันมันมันเข้าใจผิดกันตรงไหน
ดี เอฟ เออค่อยๆ
อ่าระหว่างที่พี่ลี่ไล่แชท
อ๋อ
อ่าพี่ลี่พูดเลยครับ
ถูกแล้ว บาสพูดถูกบาสพูดถูกคือมันเกิดขึ้นไอ้เรื่องห้าหมื่นอ่ะมันเกิดขึ้นหลังจากที่ ทะเลาะแล้วมีการโอนเงินคืนแล้วคือตรงนี้ตรงที่พี่โอนคืนแล้วสองเจ็ดห้าซึ่งเป็นยอดที่เท่ากันกับที่ลี่ได้รับก็คือแปลว่าลี่ไม่ได้โกงนะอ่ะทีนี้ พอมาวันหนึ่งอ่ะลี่ก็นึกขึ้นได้ว่าเฮ้ย ลี่อ่ะเคยคุยเล่นคุยกับพี่อิวตอนที่ยัง
คุยเล่นๆหรือคุยจริงพี่เอาแบบคุยกันมาเลย
พี่อิวพูดแบบนี้พูดแบบจะให้เปิดคลิปเสียงไหมพี่อิวพูดว่าเฮ้ยถ้าเราขอแบบเราขอค่าเดินทางเพิ่มได้ไหมแต่ว่าไม่ซีนะลองสักสองหมื่นห้าหรือห้าหมื่นอะไรเงี้ยลองรีบไปคุยได้ไหมเผื่อแบบเหมือนพวกเราอ่ะมันจะมีคนไปกันเยอะมันจะมีพวกโอมด้วยมีพวกเราด้วยอะไรแบบเนี้ยแล้วลี่ก็เลยไม่บอกบาส
อืม
เพราะลี่รู้สึกว่าเออเพราะลี่อ่ะพูดในคลิปเสียงที่บาสมีอ่ะว่าลี่รู้สึกว่าเฮ้ยถ้าลี่ไปบอกบาสอย่างนั้นแล้วเรามัดจำกันไปแล้วนึกออกใช่ไหม
อ่าโอเคครับ ครับ
จะยังไงวะมันก็ไม่ดีดิงั้นลี่ก็เลยไปบอกพี่อิวว่า คือลี่อ่ะกลัวใจพี่อิวไงบาสตอนนั้นอ่ะจำได้ไหมที่ลี่บอกบาสว่าเฮ้ยถ้าเกิดลี่ไปบอกว่าบาสไม่ให้พี่อิวจะคิดว่าบาสแม่งไม่ใจปะวะลี่
ครับ
อืม
ก็เลยไปบอกเออลี่ก็เลยปอนดูนะดอกปอนดูความเป็นพี่ พี่ไปบอกพี่อิวเว้ยเตงบาสอ่ะเขาจ่ายให้เราเพิ่มห้าหมื่น
อ่ะ อ่าแต่คือยังไม่ได้ไปคุยกับบาส
แล้วลี่อ่ะ เออ
อ่ะยังไม่คุยแล้วพี่ลี่ผมถามเลยหน่อย
ไม่คุยแล้วลี่คิดว่าลี่จะเอาตังค์ตัวเองอ่ะไปจ่ายไปจ่าย
ครับ
เออ
ให้เขาเองตอนวันงานก็คือเตรียมในใจตัวเองว่าเดี๋ยวกูจะแบบทำเป็นเอออย่างเงี้ยทำเป็นจ่ายเองบาสก็ไม่เดือดร้อน
เออ อ่า เพื่อเอาใจเพื่อเอาใจพี่อิว
ใช่
เออ
ใช่พี่
โอ้ย
จะได้มีคอนเสิร์ต
ปอน
โอ้ย
นี้ จะได้มีคอนเสิร์ตนี้เพราะอยาก
เออแล้ว
เออ
อยากให้มีเออแบบอยากให้มันเป็นปรากฏการณ์อ่ะเข้าใจป่ะเออแล้ว
เอา อ่าครับ
เออ
แล้วทีนี้ลี่ก็รู้สึกว่า มันมันคงต้องไปจ่ายวันงานคงไม่เป็นไรเดี๋ยววันนั้นรีบไปเอาตังค์ตัวเองทบเองแต่ความซวยอ่ะความซวยคือ
เออ
ทะเลาะกับพี่อิวก่อน
เออเอาเข้าไป
ก็คือไอ้
อ่าครับ
เออ
ตรงที่โอนสลิปคืนนี่แหละ
ครับ
อืม
แล้ว กูต้องไม่ได้ไปคอนเสิร์ตแน่นอนแล้วใครจะจ่ายตังค์นี้วะเดี๋ยวซวยบาส
เออ
พี่ก็เลยพี่ก็เลยทักหาบาสเลยบาสพี่มีเรื่องจะสารภาพคือวันนั้นอ่ะพี่อิวอ่ะเขาพูดขึ้นมาว่า ถ้าเกิดขอค่าเดินทางเพิ่มให้พวกเราแบบพวกเราแก๊งเราสองคนเป็นคนเยอะอะมันจะได้เปล่าวะอะไรเงี้ย
อือหือ
เออแล้วแล้วแต่วันนั้นนะลี่ยอมรับกับบาสว่าลี่ยังไม่ได้บอกพี่อิวแล้วก็ไม่ได้บอกบาสด้วยยอมรับเลยเพราะบาสก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้มาก่อนดังนั้นอ่ะตอนเนี้ยพี่บอกบาสด้วยนะตอนเนี้ยพี่ทะเลาะกับพี่อิวอยู่พี่ว่าคอนเสิร์ตพี่ไม่ได้ไป
อืม
เออลี่บอกบาสแบบเนี้ยคอนเสิร์ตพี่ไม่ได้ไปดังนั้นน่ะแล้วเสียงลี่เป็นแบบนี้นะดังนั้นน่ะเดี๋ยวลี่อ่ะจะโอนตังอ่ะเข้าไปให้บัญชีบาสก่อนดีไหมแล้วเดี๋ยวเดี๋ยววันงานอ่ะให้บาสเอาเงินเนี่ยให้เขาไปเลยเพราะพี่คงไม่ได้ไปอะไรเงี้ยบาสก็เลยบอกว่าเอ้ยแล้วลี่ก็โอนไปเลยเว้ยปอนแบบโดยไม่ถามบาสก่อนโอนไปเลยเ
อ่า
อ่ะโอเคผมนะ
ป็นสลิป เออแล้วบาสก็ไม่เอาบาสก็เนี่ยอันนี้คือลี่โอนให้บาสแล้วบาสบอกไม่เอา
ตามผมนะ
อ่ะอ่ะ
พี่ไม่เอาไม่เอาเดี๋ยวผมโอนเองเอ้ยเดี๋ยวผมจัดการ
เดี๋ยวผมโอนคืนผมโอนคืน
ใช่แล้วบาสก็โอนคืนซึ่งบาสอ่ะก็คือใจกับลี่เหมือนกันคือตอนนั้นเราสนิทกันมากแล้วบาสก็เลยบอกว่าไม่เป็นไรพี่เดี๋ยวผมจัดการเองเดี๋ยวเดี๋ยววันงานอ่ะเดี๋ยวบาสจะไปจ่ายเองอะไรอย่างเงี้ยอืม
เออ ครับ
แล้วบาสก็โอนเงินคืนให้ลี่
อ่ะ แต่ไปโอนคืนบัญชีใคร
บัญชีบัญชีลี่นี่แหละแต่พี่อิวถือ
อ่ะ
อ่ะพี่ปอน
อ่ะโอเคอ่ะเอามุมบา
ตามผมนะ
ผมแค่นี้ก่อน
สขอมุมบาสบ้าง
อ่ะ
พักก่อนพักก่อน
อ่ะ
มุมผมมุมผม
เออ
ผมถามอันนี้อันนี้อันนี้เกิดการทะเลาะกันแล้วอันนี้ผมผมเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจแล้วผมเก็บเรื่องนี้ไว้ในใจแล้วว่าไอ้ไอ้เดี๋ยวมึงเดี๋ยวทะเลาะกันกูโดนแสนหนึ่งพอมึงมาทะเลาะกันกูโดนอีกห้าหมื่นผมเริ่มเริ่มเก็บไว้ในใจแล้วใช่ไหมพี่ปอน
นี่ทะเลาะ
อืม
เออ
อ่ะผมก็เลยอ่ะวันที่ทะเลาะกัน ทะเลาะกันที่ผมระเบิดบนเวทีแล้วที่พี่อิวด่าผมวันนั้นอ่ะผมไปเคลียร์ใจกับพี่
เฮ้ยอย่าเปลี่ยนงานเอาเอาสระบุรีก่อนบาสดง
แค่นี้ผมจะเล่าเล่าไทม์ไลน์ไอ้ห้าหมื่นนี้
อ่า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 ให้บาสพูดก่อนอ่า
อ่ะ
ผมรู้สึกดีกับพี่ลี่เพราะอะไรรู้ไหมพี่ปอน
อ่า
ผมคุยกับแฟนผมคือมนเฮ้ยพี่ลี่ดีว่าจ่ายให้กูก่อนนู่นด้วยแบบค่าตัวนู่นออกให้ก่อนด้วยโดยที่ผมยังไม่ต้องจ่ายเลย
เออ เออ
ผมเลย ผมจากตั้งแต่วันนั้นอ่ะคือผมรู้สึกดีกับเขา
เออ
อ่ะพอมาพออ่ะเรื่องนี้ไม่ได้ขุดมานะครับไม่ได้ขุดแต่ผมเก็บไว้ในใจแล้วกูอึดอัดแล้วกูแบบ
เริ่มเริ่มมีเริ่มมี
เออเริ่มอึดอัดแล้วแต่ว่าไม่ได้บอกใครแต่ว่า
เออ
อ่ะพอมาถึงวันที่ผมทะเลาะกับพี่อิวแล้วไปเคลียร์ใจโรงพักพี่อิว พี่ที่ผ่านแบบผมบอกพี่ที่ผ่านมาเนี่ย พี่ทำอย่างผมผมกับอย่างเงี้ยมามาหลายครั้งแล้วเนี่ยผมก็เลยเปิดแชทนั้นอะที่มีการเรียกเงินอะให้ดู
เรียกเงินหมายถึงเรียกเงิน
เรียกค่ารถเพิ่มเนี่ย
เอาแชท
อ๋อไม่ไม่ไม่เอางี้บาสบาสต้องบาสต้อง
พี่ให้ผมเล่าก่อนดิให้ผมเล่าก่อน
มันมีไหมแชท มันไม่มี
มีแช
อ่าเอาเอาเล่า
นะเนี่ย
ทครับ
มาเอาบาสเล่าเอาบาสพูดก่อนบาสพูดก่อนอ่า
พี่บอกบาสพี่ไม่เก่งโซเชียลเรื่องค่ารถเนี่ยห้าหมื่นไม่มีจริงเลยนะไม่มีการเรียกรับแน่นอนผมก็บอกพี่แต่ผมด่าด่าพี่แบบว่าโหพี่อย่ามามาแบบสตอเลยพี่จะไม่รู้ได้ไงเงินโอนเข้าลิลลี่เพราะว่า ผมอะ รู้ไหมทำไมพี่ลิลลี่ถึงโอนคืนผมห้าหมื่น
เพราะอะไร
ฮะ
เพราะว่าผมอะพี่ลิลลี่อะมาเรียกผมห้าหมื่นใช่ไหมเป็นค่ารถ
ยังไม่
ครับ
แล้วผมเนี่ยขายบัตรดี
ไม่ใช่ลี่เป็นคนโอนบาส
ผมขายบัตรดีถูกไหมพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวบาสบาสเป็นคนโอนคืนลี่เป็นคนโอนให้บาส
เดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนหยุดก่อนเดี๋ยวเดี๋ยว
มาต่อกันที่ประเด็นเรื่องค่าถ่ายรูปกับแฟนคลับ หนึ่งแสน บาท ทางบาสเนี่ยเปิดให้เห็นแชทค่ะว่าลิลลี่แจ้งมาชัดเจนค่ะว่า ILLSLICK และอย่างโอมจะไม่มีการถ่ายรูปกับแฟนคลับหรือแจกลายเซ็นถ้าไม่มีการจ่ายเงินเพิ่มโดยมีแชทที่ระบุว่าพี่อิวจะไม่มีการแจกลายเซ็นหรือถ่ายรูปนะเพราะโอมก็ไม่แจกฟรีถ้าแจกจ่ายเพิ่มซึ่งในมุมบาสเนี่ยบอกว่าประโยคนี้มันก็คือการเรียกเงินเพิ่มหลังจากนั้นเนี่ยบาสเลยโทรไปสอบถามและได้รับคำตอบว่ามีการเรียกเก็บเงินค่าถ่ายรูปในราคา หนึ่งแสน บาทซึ่งบาสก็ตกใจและบาสบอกว่าปกติราคาน่าจะอยู่ที่ประมาณ ห้าพัน ถึง หนึ่งหมื่น บาทเท่านั้นบาสจึงไม่ตอบตกลงแต่ทางลิลลี่กลับปฏิเสธเสียงแข็งว่าไม่เคยเรียกเงินไม่เคยคุยสายกับบาสไม่เคยพูดเรื่องค่าถ่ายรูปเลยฝั่งบาสก็เลยสวนกลับทันทีว่าโกหกไม่ได้เพราะเขามีแชทเป็นหลักฐานชัดเจนและเขาเป็นคนคุยสายกับลิลลี่ด้วยตัวเองจริงบาสถึงขั้นบอกว่าถ้าโกหกเนี่ยให้ขับรถคว่ำไปเลยจากนั้นบาสยังบอกอีกค่ะว่าตั้งแต่จ้าง ILLSLICK และอย่างโอมมาในราคาหลักหมื่นยันหลักแสนทั้งสองคนไม่เคยเรียกเงินเพิ่มเพื่อถ่ายรูปกับแฟนคลับเลยแม้แต่ครั้งเดียวแล้วทีนี้บาสก็ได้เลยสอบถามกับ ILLSLICK โดยตรงเกี่ยวกับค่ารถและค่าถ่ายรูปทางอิวก็ตอบกลับชัดเจนว่าไม่รู้เรื่องอะไรเลย ส่วนในเรื่องของบทสรุปท้ายดราม่าเนี่ยบาสก็ยืนยันว่าไม่มีเจตนาทำให้ใครเสียหายและพร้อมเคลียร์ทุกเรื่องที่เกี่ยวกับตัวเองบาสขอบคุณปอนออนนิวที่ช่วยเป็นสื่อกลางให้สถานการณ์ไม่บานปลายยิ่งกว่าเดิมอย่างไรก็ตามค่ะบาสยังคงยืนยันค่ะว่าจะดำเนินเรื่องค่าเสียหายกับ ILLSLICK ต่อส่วนอนาคตจะได้ร่วมงานกันอีกไหมคำตอบนั้นยังไม่มีใครรู้แต่สุดท้ายบาสกับลี่เคลียร์ใจกันแล้วนะมีการขอโทษกันแล้วและเกิดเป็นด้อมจิ้นบาสลี่ขึ้นด้วยค่ะ
ค่าเดินทางก่อนก่อนเรียกค่าเดินทางมีเรียกค่าถ่ายรูประหว่างทางอีก
ฮะ
ผมก็
อะไรวะ
ไม่
ไม่มีก็เปิดแชทดิพี่ก็เปิดแชทดิ
มีแชทจริงๆบาสก็
ค่าถ่ายรูป
นี่
เปิดมาถ้ามีอ่ะมันไม่มี
เปิดแชทเลยพี่เปิดเลยทำไมพี่อิวไม่รับรู้เรื่องนี้เลยล่ะค่าถ่ายรูปหนึ่งแสนอะ
ปั๊บ
โอ้
ค่าถ่ายรูปหนึ่งแสนคืออะไรวะ
ใครจะไปมีค่าถ่ายรูป
อ่ะก่อนก่อนจะค่ารถห้าหมื่นนะผมว่าจะไม่พูดแล้วเพราะผม แคร์ความรู้สึกเขา ระหว่างที่จะเริ่มงาน
มันไม่มีจ้ะ
ไม่มีก็เปิดแชทดิพี่มีไหมมีแชทไหมผมไม่สร้างแชทปลอมแน่นอน
ตลก ค่าถ่ายรูป เอามาจากไหนก่อนค่าถ่ายรูปโคตรตลก
ถ้าผมโกหกนะขอให้ผมลดความตายเลย
เราถ่ายรูปมาตลอดไปถามทุกร้านนะเดี๋ยวไปถามทุกร้านไม่เคยมีค่า
ไหนไหนไหนเอางี้เอางี้ แชทแชทใครคุยกับใครใครคุยกับใครบาสไอ
เอาให้ให้เขาเปิด
เอา
แสนหนึ่ง
เลยเขาเป็น
แชทมา
คืออะไร
คนเรียกผมเขาเป็นคนเรียกผมให้เขาเปิดเลย
เลยมันไม่เคยมีค่าถ่ายรูป บ้าแล้วเขาถ่ายรูปกันสี่สิบห้าสิบงานไม่เคยมีร้านไหนจ่ายค่าถ่ายรูปปีนั้นสี่แสนห้าก็สี่แสนห้า
อ้าวพี่ลีครับเปิดแชทดิครับมีที่อยู่เรียกผมมาเนี่ยมี
ไม่มี
แช
มัน
ครับ
ทไหนเอาเอาเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึงแชทใครคุยกับใครบาส
ไม่มี
พี่ลี่คุยกับผมซึ่งงานมันขายบัตรดีถูกไหมครับอิวโอมครั้งแรก
งานงานไหนครับงานไหน
อิวโอมครับ
อ่างานยี่อ่ายี่สิบเอ้ยไม่ใช่อะไรวะเดือนมกรานะ
อ่ะก่อนก่อนจะจ่ายเงินพี่
งานยูโอไม่มีถ่ายรูป
อ่าเดี๋ยวผมพี่พี่ยินยอมให้ผมลงหน้าเพจปะล่ะหน้าเฟซผมไหมพี่ยินยอมไหม
อะไรใครเรียกงง
พี่ยินยอมไหมพูดนะตอนนี้เลย
ไม่มีการถ่ายรูป
พูดในไลฟ์เลยพี่ยินยอมไหม
บาสเปิดอยากเปิดอะไรเปิดเลยเพราะไม่มีใครได้ตังค์ไม่มีใครเรียกอะไรใครไม่มีใครได้ตังค์
แล้วยินยอมไหมครับพี่ยินยอมไหมครับ
ยินยอมเปิดเลยเปิดทุกแชทได้เลย
อ่ะเปิดมาเอาเปิดมา
เปิดเลย
เอาบาสเปิดมีไหมอ่ะ
ไม่เคยเรียก
อ่ะบอลเปิดดิ เดี๋ยวแป๊บนึงผมไล่ให้
ไม่เคยเรียกค่าถ่ายรูปแล้วลี่จะไปบังคับทุกคนถ่ายรูปได้ยังไงถ้าลี่เรียกเงินมาลี่ไม่ใช่จะไปบังคับพี่อิวได้ไปบังคับโอได้
ผมเปิดกล้องได้ไหมผมเปิดกล้องให้พี่ลี่มองหน้าตาผมได้ไหม
ไปโพสไปโพสเลยถ้ามันอย่างนั้นน่ะคือลี่ไม่เคยเรียก
แล้วฟ้องผมปะแล้วฟ้องผมไหมถ้าผมไปโพสต์ฟ้องผมไหม
ไม่คือจริงๆอ่ะวันเนี้ย คือ อยากให้จบกันด้วยดีแต่แต่แต่ถ้าถ้ามันมีการเรียกกันจริงๆหรืออะไรกันจริงๆเนี่ยคือตอนนี้ผมมันมันงงแล้วนะตอนเนี้ย
เออ ส่งให้ปอน
เพราะตอนแรกมันมีแค่ค่าเดินทางไง
นี่ไง
เออ
มีค่าเดินทางกับไอ้เรียกเพิ่มแสนหนึ่งและทีนี้
ก็เนี่ย พี่ มันอยู่ในในมันอยู่ในไทม์ไลน์ค่าเดินทางพี่ระหว่างเรียกเสร็จเดี๋ยวบ้านเอาเงินไม่สุดพี่หน้างานอ่ะปุ๊บพอเที่ยงมาเจอกันโอ้คนผมผมด้วยความยินดีเนาะพี่คนเต็มเลยว่าคนเยอะแน่วันเนี้ยเออปุ๊บ
สระบุรีอ่ะเราไม่ได้ไปถึงเที่ยงเพราะสระบุรีอ่ะเกิดเหตุการณ์ล่าช้าจากสร้างช่างสาว
บาส พี่ฟังผมท
นั่นคือสาเหตุที่ทำให้เราเราถึงงาน
ี เอาทีเรียกบาส
เราถึงงานตอนสี่โมงเย็นถ้าใครไปยืนต่อแถวรอจะรู้เลยว่าเราได้ sound check ตอนสี่โมงเย็นถึงหนึ่งทุ่มไม่มีการไปตอนเที่ยง
อ่ะผมขึ้นแชทแป๊บหนึ่งนะ
เราอ่ะพี่ยูอ่ะยังเดินทางอยู่ออกจากบ้านสิบโมง
เดี๋ยวผมเปิดกล้องถ้ามันเห็นในเบาะมันจะไม่ได้
ถึงสระบุรีสิบห้านาฬิกาแล้วเราจะไปถึงเที่ยงได้ยังไง
พี่อิวจะไม่มีการแจกลายเซ็นหรือถ่ายรูปนะเพราะโอมาด้วยก็ไม่แจกฟรีถ้ามี ต้องจ่ายเพิ่ม
แล้วไหนแสนหนึ่งเหรอ
เอ้าก็ผมบอกไม่มีปัญหาพอคุยกัน
ไม่มีอันนี้คือการพูดว่า
พอคุยกันปุ๊บผมบอกราคาผมแสนหนึ่งผมยกเลิกทันทีเลยพี่ไม่มีการถ่ายรูปนะ
ไม่ได้โทรคุยไม่มีเดี๋ยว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 เขาแค่บอกว่าเขาจะไม่มีการ
พี่ปอน อ่าแล้วสรุปเรียกหรือไม่เรียกครับ
ไม่ได้เรียก
พี่เรียกเงินหรือไม่เรียก
ไม่ได้เรียกค่ะไม่มีการเรียกเงิน
อ้าว ไม่มีการเรียกเงินอ่ะดูใหม่อีกครับดูใหม่อีกครับ
แค่มีการแจ้งไว้ว่างานนี้จะไม่มีการถ่ายรูป มันไม่ใช่การเรียกเงินนะทุกคน
เรียกครับคุย นี่พี่ปอนผมคิดว่าคิดว่าตอนนั้นอ่ะคือผมได้กำไรเนาะผมก็ไม่ได้คิดอะไร
มันไม่ มันทำไม่ได้ นี่ไปบังคับพี่อิวไม่ได้แล้วน้อง
นี่ เอา
แป๊บหนึ่ง
น้อง
ไม่บังคับแล้วนี่ใครเขียนนะพี่เนี่ยเฟซพี่นะครับเฟซพี่ลิลลี่นี่ครับ
แป๊บหนึ่งพี่ลี่พี่ลี่แป๊บแป๊บแป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่ง
ใช่แต่ว่าลี่ไม่ได้เรียก
ครับครับอ่ะนี่เป็นเป็นเป็นแชทพี่ลิลลี่อ่ะอ่ะอ่ะเปิดมา
นี่ครับ
อ่ารายละเอียดเอาเลยมันไม่มีการเรียก
พี่อิวจะไม่มีแจกลายเซ็นหรือถ่ายรูปนะครับเพราะว่าโอไม่แจกฟรีถ้าแจกต้องจ่ายเพิ่มผมคิดว่าไม่เท่าไหร่ครับ
ใช่เพราะน้องเพราะน้องไม่แจกแจกลายเซ็นฟรีจริง
พี่พี่ปอนผมเลยคิดว่าไม่เท่าไหร่เต็มที่ก็ไอ้ห้าพันหมื่นหนึ่งเนาะ
ๆนี่ไม่ได้พูดถึงตัวเองนะ
เอาใจเอาใจ เอฟ ซี ทีเนี้ยก็เลยมีการโทรศัพท์กันคุยกันทางเบอร์
เขาไม่ได้เรียก
เออพี่ไม่เรียกโอเคนั้นผมเอาเฟซอวตารมาโพสต์โอเคครับ
ไม่มี แล้วสังเกตไหมว่าที่ลี่เรียกที่ลี่พูดหมายถึงโอมเพราะว่าลี่คุยกับผู้จัดการของโอมน้องโอมไม่มีการ
พี่อิวพี่เขียนคำว่าพี่อิวครับ
แต่ดูเอาประโยคขึ้นมาเอาประโยคขึ้นมาใหม่มีคำว่าเพราะโอมไม่ถ่ายรูปถ้าโอมถ่ายรูปโอมจะเก็บเพิ่มไปถามน้องไอซ์ถามใครก็ได้ที่เคยไปคอนเสิร์ตโอม
พี่อิว พี่อิวครับพี่โอเค
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งอ่ะอ่ะบาสบาสพี่ขอดูแชทอีกรอบหนึ่งขออีกรอบหนึ่ง
ดูไปดูข้อความดีๆไม่มี
มามามา
ขอดูแชทอีกรอบหนึ่ง
การเรียกเพิ่ม มีแต่การบอกว่าไม่อนุญาตให้ถ่ายนะรอบนี้
ผมจัดกับยังโอมาสิบรอบอะ ผมถ่ายสิบรอบไม่มีแม้แต่บาทเดียวก็ไม่เสียผมพูดตรงๆ
ไอซ่าไอซ่าไปถ่ายกับโอมไอซ่ายังบอกอยู่เลยว่าเขาไม่
แป๊บหนึ่งนะพี่อิวจะไม่มีแจกลายเซ็นหรือถ่ายรูปนะ
ก็ไอซ่ามันพูดน้องพี่
เพราะ โอมก็ไม่แจกฟรีถ้าแจกจ่ายเพิ่ม
ไม่ใช่น้องพี่ หมายถึงโอมนะ
ผมเลยบอกว่าไม่มีปัญหาพี่ปอนเพราะผมคิดว่า
ดูรูป
คิดว่าประมาณว่าห้าพันหมื่นหนึ่งแล้วตอนนั้นอ่ะผมอ่ะจะเอาใจ เอฟ ซี นี่ออกป่ะเฮ้ยไม่เป็นไรกูได้กำไรแล้วกูขายกูขายบัตรดี พอผมคุยกับพี่พี่ลี่อ่ะตอนสี่โมงหรืออะไรอ่ะพอผมรู้ราคาแสนหนึ่ง
แสนหนึ่งใครเป็นคนพูดแสนหนึ่งใครพูด
ผมผมก็เฮ้ยพี่
มี
พี่พี่ลี่นี่ไงผมคุยโทรศัพท์กับเขา
เอาหลักฐานมาอย่าพูดลอยๆบาสคือถ้ามีบาสเป็นฝ่ายอัดเสียงอยู่แล้วไม่มี
ก็พี่เรียกผมจริงไหม
โอ้แต่แต่แต่ไม่แต่อันนี้อันนี้อันนี้ถ้า
ไม่มีไม่มีไม่มี บาสอย่าพูดลอยๆอย่างนี้มันอันตรายไม่มีไม่มี
อันเนี้ยมันมันยากมันยากตรงที่
ข้อความไม่ได้เป็นการเรียกเงินไม่ใช่เลยไปอ่านดูเขาแค่พูดว่างานนี้จะไม่มีการแจกลายเซ็นเพราะตัวโอมอ่ะโอมเขามีกฎอยู่เขาจะไม่ให้ใครถ่ายเขาไปทุกงานเขาไม่ได้แจกลายเซ็นไม่ได้ถ่ายให้ใครกับใครหลังเวทีเพราะโอมอ่ะถ้าเขาจะถ่ายเขาต้องคิดเพิ่มนั่นคือลี่หมายถึงโอมแต่ตัวพี่
เออ
ไม่มีทางครับ
เขาไม่เคยพูดเรื่องนี้อยู่แล้วแต่เขาอ่ะไม่ถ่าย
ไม่มีทางที่ยังงจะไม่ถ่ายรูปครับเพราะว่า ถ่ายกันฉ่ำเลยครับ
อืม
แต่ล่าสุดค่ะก็ต้องบอกว่ากลับมาเป็นประเด็นขึ้นมาใหม่อีกแล้วค่ะเมื่อทางฝั่งของบาสผู้จัดงานคอนเสิร์ตเนี่ยได้ออกมาโพสต์ข้อความกลางโซเชียลอีกครั้งค่ะว่าพลิกลิ้นกลับลำกลับหัวกลับหาง อิลสลิกคุยดีคุยด้วยตัวเองคุยด้วยสติไม่ใช้อารมณ์บอกจะชดใช้ทุกอย่างก่อนที่ผมจะไปออกรายการโหนกระแสโทรหาบอกบาสพี่ขอโทษพี่ยอมรับผิดทุกอย่างยอมชดใช้ส่งรายละเอียดมานะมีคลิปเสียงห้านาทีที่สนทนากันตั้งแต่ต้นยันจบพอมาตอนนี้เขาดีกันทนายเพชรของอิวโทรหาผมวันนี้บอกว่าลิลลี่ฝากบอกอยากได้ให้ฟ้องเอาเอ้าก็ได้ครับหลักฐานเพียบครับแล้วผมก็ว่างด้วยครับพร้อมกับติดแฮชแท็กว่าผมอัดคลิปไว้เป็นหลักฐานผมไม่ได้อัดคลิปไว้แบล็กเมลเรียกรับผลประโยชน์แบบใคร ขณะที่ทางฟากของลิลลี่เองค่ะก็โพสต์สวนกลับทันทีด้วยการโพสต์แชทที่ทางบ้านเนี่ยพยายามโทรคุยติดต่อแต่ทางเธอไม่ได้รับสายและมีการส่งข้อความมาเมื่อวันที่สี่เมษายนค่ะว่าไม่ได้ฟ้องครับพี่ผมคุยกับทนายทางพี่และผมมามอบอำนาจให้ทนายเรื่องส่งรายละเอียดและล่าสุดค่ะเมื่อวันอังคารที่ผ่านมาเนี่ยทางบ้านก็ได้ส่งข้อความมาอีกค่ะว่าสรุปให้ฟ้องร้องกันใช่ไหมครับโดยลิลลี่ค่ะได้เขียนข้อความประกอบแชทเอาไว้ด้วยค่ะว่า อยู่เฉยๆ ไม่อ่านไม่ตอบไม่ติดต่อใคร ไม่เป็นตัวกลางไม่สื่อกลางให้ใครมาห้าวันเต็มๆ อยู่ดีๆ วันนี้เป็นตัวร้ายอีกแล้ว ไม่งงจะงงมากค่ะ ไม่มีใครให้ลงมาลงที่ลี่ได้แบบไม่อายปากอืมไม่ใช่เรื่องของลี่ ลี่ก็ไม่ยุ่งแล้ว พอไม่ยุ่งก็ยังมากล่าวหาอยู่ พี่ๆคุยกันเองผ่านทนายมาตลอดนับจากจบไลฟ์ลี่เกี่ยวอะไรก่อนบล็อกเสร็จแล้วค่อยโพสต์กะไม่ให้ได้ไปอธิบายเลย ขณะที่ด้านชาวเน็ตเองเนี่ยก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะว่าทำไมถึงไม่รับสายเขาคะ ทางลิลลี่ก็ตอบกลับว่าไม่เกี่ยวข้องค่ะ เขาจะตามค่าเสียหายแต่ทางศิลปินมีทนาย ติดต่อกันโดยตรงอยู่แล้ว มันไม่เกี่ยวกับลี่ พอทารีไปรับหน้าเรื่องเงิน มีปัญหาขึ้นมาก็จะมาโทษเหมือนตอนที่ประสานงานคอนเสิร์ต ไปติดต่อทนายของพี่เขาโดยตรง พอลี่ก็ไม่ได้ติดต่อศิลปิน อะไรคือการมาตามลี่ ขนาดทำตัวไม่เกี่ยวยังโดนโทษเลย ชาวเน็ตอีกรายค่ะ ก็เข้ามาคอมเมนต์ค่ะว่าแต่เรื่องนี้เจ้าของงาน ทนายแจ้งมาแบบนั้นจะโทษเจ้าของงานไม่ได้นะพี่ ถ้าแจ้งจริงพี่ควรไปว่าทนายมากกว่า ทางลิลลี่ก็ตอบกลับทางคอมเมนต์นี้ค่ะว่าลี่ก็ให้เขาหาหลักฐานทนายพูดจะได้ด่าทนายถูกลี่ก็ยังไม่ได้ด่าใครนะ แค่บอกว่าตัวเองไม่เกี่ยวไม่ว่าจะใครก็ตามไม่ควรมาอ้างชื่อลี่ชาวเน็ตอีกรายก็เข้ามาคอมเมนต์แสดงความคิดเห็นค่ะว่า ในโหนกระแสลิลลี่ก็บอกให้ศาลเป็นตัวกลาง เป็นคนตัดสินว่าจะชดใช้เท่าไหร่ ผู้จัดก็แค่เอาหลักฐานที่เสียหายมาให้ศาลตัดสิน ว่าอิวจะต้องชดใช้เท่าไหร่ก็แค่นั้น จะโพสต์ให้เรื่องใหญ่โตอะไรกันทางลิลลี่ก็ตอบว่าจริงค่ะ เรื่องมันจบไปแล้วตกลงกันแทนไปแล้ว ว่าเอาเอกสารเอาทนายเอาศาลมาตัดสินให้จบ ไม่เกี่ยวกับลี่ จริงๆ ถ้าศาลช่วยน่าจะยุติธรรมที่สุดด้วยซ้ำค่ะ ส่วนทางด้านของอิลสลิกเองค่ะ ก็ยังไม่ได้มีการเคลื่อนไหวใดๆเกี่ยวกับเรื่องประเด็นดังกล่าว ซึ่งทางนี้ทางนั้นเราก็ต้องรอติดตามกันต่อไปค่ะว่า เรื่องนี้จะลงเอยอย่างไรค่ะ ถ้าไม่อยากพลาดข่าวบันเทิงก่อนใคร อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ที่ YouTube Channel TOP DARA และเพจ Facebook TOP DARA ได้เลยนะคะอ่ะอ่ะอ่ะยังไม่หมดจ้า อย่าลืมกด Super Thanks ให้กำลังใจทีมงาน TOP DARA กันด้วยนะ